เอานะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม GTA V Online นะครับผมเจอเครื่องบินลำหนึ่งครับในแมปนะครับเราจะไปจี้นะไปจี้มันอยู่เฉยๆของมันเนี่ยเราก็อยากจะจี้นะครับลองดูเดี๋ยวครับในแมปอ่าที่เป็นตัวสีแดงๆนะฮะ ซึ่งผมยังไม่เคยจี้ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจี้ยังไง นะครับหรือต้องขับตามมันไปจนกว่ามันจะลงจอดนะผมนะไม่แน่ใจ มันบินไปทางนี้เว้ยไม่เป็นไรเอารถติดในตัดไปด้วย นี่เลย <laughs> ไม่รู้ซะแล้วแต่ว่ารถนี้กากมากเลยนะบอกเลย ติดในตัดนี่เหมือนแม่งไม่ติดอ่ะ นะครับดูเดี๋ยวครับ เหมือนกับขับธรรมดานะครับแต่แม่งเสี่ยงตายนะฮะ เผลอๆชนทีนี่น็อกเลย <laughs> แถมเล่นเลย <laughs> ว้าว โอ้ยเกือบไปแล้วพระเจ้าโจ๊ก นะพูดมากเห็นไหมรู้เรื่องเลยเอ้ยอูอูอูยังยังยัง ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ เฮ้ยทางมันจะคดเคี้ยวเลยนึกหนาว <laughs> โอ้เสียวอะเนี่ยเฮ้ยทางทางลัดแม่งเลย นะฮะนี่เลย ขับตามถนนมันไม่ทันใจวัยรุ่นเออ โอ้ย เอ้ยอย่าชนซ้ำโอ้โห เกือบไปแล้วนะเจ๊ ผู้ชายผู้หญิงไม่รู้เรียกเจ๊ก่อนติดปากแล้ว เอาแล้วนะครับโอ้ย ต้องควบคุมเลขที่แป้นด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหงายท้อง <laughs> หงายท้องแล้วตูต้อง ตูก็นี่นี่นี่ไม่เกือบไปแล้ว นะครับก็หน้าคว่ำ น็อกตาย นะครับ อุ้ยอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมทางมันแปลกๆวะ เอ้ยถ้าเกิดทิ้งห่างนานๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะบินหายไปเลยนะผมไม่รู้ว่าปล้นแล้วมันได้ได้เท่าไหร่นะครับบางทีอาจจะได้เยอะเป็นล้านเลยนะครับได้ไม่ถึงพันนี่ตูจะไม่ทำอีกแล้ว เออ นี่ดีนะที่เอารถเครื่องมาเพราะถ้าเราเอารถยนต์มาเนี่ยมันคงไต่เขาไม่ได้ นะไปใกล้ถึงยังว่า ใกล้ถึงยังว่าอ้าวโอ้โอ้โอ้ อ้าวจะมีไม้กันไว้ทำไม ใครสั่งใครสอนมาติดไม้ตรงนี้ หรือใครสั่งใครสอนตัวให้มาขับบนนี้ นี่มันทางทางลงเขานะนี่ ขับใจเย็นๆนะเพ่ตายทีเดียวนะครับ ตายทีเดียวมันอาจจะรีเลยก็ได้มันอาจจะไม่เกิดอีกก็ได้ก็ได้มันอาจจะไม่เกิดเออโอ้ น็อกเอา คุณไม่ผ่าน เกิดมาแล้วเกิดมาแล้วโอ้ใครมาเจาะถนนตอนนี้ <laughs> ตอนตูแคสเนี่ยนะจะเจาะเพื่อทำอะไรเนี่ยครับเจาะรูไว้ให้คนเด้าเล่นหรือไง ไว้เด้าถนนเล่นเนี่ย ไม่รู้เลยจริงๆกำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่เนี่ยอาจจะรำคาญหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยเงียบแล้วเว้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ โอ้โอ้อย่าตายอย่าตายว่ะเกือบไปแล้ว นะครับแล้วเครื่องมันแย่ตรงนี้นี่เองเอ้ยอย่าพ้นนะเว้ย อย่าโอ้โหเอางี้เลยเหรอ เอางั้นเลย <laughs> ข้ามแม่น้ำด้วย เครื่องบินลำเดียวเนี่ยนะ อือหือผมอยากรู้อะครับผมยังไม่เคยปล้นได้เลย อยากรู้ว่ามันจะได้อะไรนะครับไม่แน่อาจจะได้เครื่องบินลำหนึ่งนะเป็นของแถม ของกำนัน เออของกำนันก็เอาไม่ได้สิครับเผลอๆโดนปืนลูกซองแฝกไม่ใช่กำนันนั้น เออ โอ้ยอย่านะเพราะแต่เราทิ้งห่างมากไปมันจะหายเลยนะครับแล้วก็ต้องรอเวลาสุ่มใหม่นะเพื่อมันจะเกิด ภารกิจอย่างนี้นะเป็น quest เป็น mini quest นะครับ นี่ผมเล่นมาเพิ่งเจอครั้งที่ประมาณแปดแล้วมั้งครั้งที่แปด ผมเล่นมาตั้งหนึ่งร้อยสิบห้าชั่วโมงเนี่ยหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าว่ะจำไม่ได้แล้ว ทางโล่งวิ ทางสะดวก ขอบคุณมากไอ้สอง ที่ให้ข้าเดินทางสะดวก โอ้ โอ้เอ้ยไตนิดติดเถอะ บอกแล้วครับว่ามันติดติดนี่ได้กากาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนบินวนนะ มันเหมือนนกเลยครับ หรือว่าบินวนให้ตูไปยิงครับ บินวนอีกไหมวนอีก วนอีกนะครับวนทำไมเนี่ยดีเลย วนไปเรื่อยๆนะอย่าอย่าบินกลับมาก็พอนะครับขี้เกียจไปกลับไปกลับ นะครับสงสัยมันให้เราไปสอยอะผมนะครับมันไม่ได้ให้ไปดูหรอก นะเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายสีแดงฮะ โอ้เรือ โอ้มองแต่แมป โอ้ย อีป้า อีป้าหรืออะไรเนี่ยแอปหญิงเหรอ น่าจะเป็นสาววัยรุ่นอยู่เนี่ย อืมไปตรงนี้มันแก๊งนี่ว่าอ๋อเราถล่มไปแล้วนะครับ วิชนป้ายวิ ยังบินวนอยู่ใช่ไหมอือหือขอโทษลุง รีบเมียคลอดลูก มาแล้วเจ้บินวนอยู่อย่างนั้นเลย <laughs> ไม่รู้ชะตากรรมแล้วสินะ ชะตาแกกำลังจะขาด แล้ว และไอ้บ้านี่ จิ้ว โดนบอ โดนบอโดนลวงบอ ไม่ลวงเว้ยต้องต้องนี่แน่ย้ำนะครับซ้ำแผลเดิมอืมยังอ๋อลวงลวงแล้วลวงแล้ว โอ้ยติดสามดาวด้วย yes yes เทเวอร์โทรมาบอกเลยว่าสุดยอดมาก ครับแต่ไม่ work สำหรับตูนอ๋อ ไม่ work สำหรับตู ไอ้เทเวอร์อีกแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ไหนจะไปป่วนที่นั่นตลอด รู้สึกว่าเมื่อกี้ได้ตังค์ป่ะ ได้ตังค์เท่าไหร่ครับไม่ทันมอง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมองก็ตายครับชิงก่อนหลบหนีครับหลบหนีตามสูตรเดิมนะครับเราจะขับ อ่าลงลงทะเลนะครับแล้วก็ใช้หน้ากากออกซิเจน นะครับ หน้ากากออกซิเจน ดำลงไปนะครับมันก็จะจับไม่ได้ครับแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยมันไม่ท้าทายพอครับต้องหาที่หลบนะครับเป็นรูโอ้ยอย่ายิงผมเลยผมเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องหาเงินเลี้ยงท้อง นะ ก็แค่ยิงเครื่องบินร่วงลำนึงเองอะ ลำเดียวเอง <laughs> ลำเดียวสิบล้านได้ตังค่าจ้างสามหมื่น โอ้ย ใจเย็นๆเพ่ พี่เป็นตำรวจใช่ป่ะพี่ต้องพี่ต้องแจ้งก่อนสิว่าจะจับเป็นหรือจับตายแต่ยิงอย่างนี้คงไม่ต้องถามแล้วแหละ นะมันจับตายชัวร์ เฮ้ยนี่มัน นี่เลยร่มชูชีพ นะครับเราจะเป็นตำนานไดฮาร์ดครับผมเคยเห็นไปที่ว่ามันขับรถนะครับแล้วก็บินชนฮอเลย ดูหนังมาแป๊บเปล่า อ่าตัวเมียนี่ว่า นะครับเราจะเป็นเหมือนไดฮาร์ดเลยครับผมขับรถเนี่ยชนฮอแม่งเลย ระเบิดหรือไม่ระเบิดก็ช่างมันนะ เพราะว่าตัวได้เท่ก่อนตายอ่ะโหนี่แม่งเหมือนเป็นทางมาให้เลยเนี่ย นะครับ เอาละเราต้องหาจุดเนินจ้ำดีๆก่อนนะครับแล้วก็บินทะลวงแม่ง เฮ้ยหลุดแล้วเว้ย โด การศึกษาต่อตำนานไดฮาร์ด นะครับดาวกระพริบแล้วตอนนี้ เฮ้ยตรงนี้เลยเหมาะมาก เหมาะมากแต่ชิงดีกว่า <laughs> ชิงดีกว่า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงดูแล้วตาฟกช้ำมาแล้ว เฮ้ยจะหลุดแล้วอีกนิด อีกนิดเพ่หรือว่าฮอบินมาไม่ถึงวะ น่าจะใช่นะฮออาจจะบินมาไม่ถึงเฮ้ยนี่มันที่อะไรเนี่ย นี่คือบ้านนะเป็นบ้านผมยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย ไม่เคยเจอ อ่ามาตินโทรมาทำไม โอ้ผมอยากโซดาไม่ใช่ นี่เนี่ยเราไม่ทำ quest นะ เอาแล้วเราจะมาดูนะนี่มันที่อะไรครับผมยังไม่เคยเจอเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย อะไรวะ แผนผังคุ้นๆนะครับมียานเอเลี่ยนมีไข่มี คนที่ขี่เจ็ตแพ็ค นะครับและเส้นทางโยงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหรือว่าจะเป็นการแข่งขันครับระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับกับกับสัตว์นะครับแล้วก็คนนะครับผมเพื่อไปถึงการเป็นสุดยอดแห่งโปเกมอนทุย นะครับสุดยอดแห่ง พระเจ้าหรือเปล่า ดวงอาทิตย์นะฮะ อันนี้ตูเพออะไรเนี่ย โอเคมาสำรวจก่อนเฮ้ยมีร่มชูชีพอีกหนึ่งอันทำไมเรืองแสงล่องหุ่นอย่างเงี้ยอย่ากับบอกว่าเออตูไม่มีตัวตนนะ <laughs> เก็บไปแล้วโดดได้เลย นะครับแล้วตูก็ตายเฮ้ยน่าสนใจเว้ย วิวสวยด้วย เฮ้ยจอ พี่ตูนพี่ตูนเออ กลางเช้าไปพี่ตูน